แล้ว เอาเรียงครับ <laughs> สวัสดีครับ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 
ยังเอา เลยเราไปเรื่อยๆเรื่อยๆสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ฟังผมไปก่อนนะ
ครับ
เดี๋ยว
ขึ้นนะ
ให้แม่นัดนะครับผมค่อยไปถามคุณแม่แล้วก็ถาม ปู่เดิมนะครับปู่เดิมคือเป็นเจ้าอาวาส ที่แม่ได้ไปทำพิธีเนี่ยแหละครับผม
ครับ
ที่เขาว่าผีสิงผีสิงอะไรนี่แหละที่เขาไปเอาเลขเนี่ยแหละครับวัดนี้แหละครับ
มองเพิ่นไปเอาเลข
ผีสิงนี่ ผีนี่มาสิงคนที่ ให้เลข
ที่
ใช่
ไปขอ
คือ ครับคือ ตอนที่ไปสัมภาษณ์คุณแม่แม่ปันเนาะสัมภาษณ์ว่าแม่บอกว่าแกก็ไม่รู้หรอกว่า
ครับครับ
ทรงหรือว่าอะไรแก คนแก่เนาะแกก็บอกผีมาสิงคน
อืม
บอกเลขถูกทั้งหมู่บ้านนี่นะครับ
งวดบ่หันถือตัวใดก็
งวดก่อน678งวดเมื่อกี้272
โอ้
งวดก่อนนั้น2ตัว3งวดติดแล้วนะครับ
ครับ
งวดที่ 678 เนี่ยผมทำอยู่
งวดเมื่อกี้
อ๋อ
แล้วก็งวดเมื่อกี้ก็272ก็ทำอยู่
สามตัว
สำหรับแม่ปัน 3ตัวนี่คือ2งวดติด
ครับ
อืม
ครับ
นะครับ ไปทำที่ วัด อะไรนะวัดปู่เดิมปู่คำพอง
ครับ
ศาลปู่คำพอง
ศาลปู่คำพอง คือเขาถูกกันนี่เขาถูกเห็นแม่เล่าให้ฟังเนาะ4หมู่บ้านเนี่ยน้อยไปนะ
ครับ
ทีนี้ไปถามเจ้าอาวาสเจ้าอาวาสบอกว่า ถูกทั้งตำบล
เขาถูกเท่าไหร่นะเจ้าอาวาสว่า
นะครับ เจ้าอาวาสบอกว่าถูก700,000ครับ
ครับ
ถูก700,000เลยนะครับอันนี้เขาเล่ามาเจ้าอาวาสเล่าให้ผมฟัง
700,000 คนเดียวนะ คนเดียวนะ700,000แต่ว่าที่เหลือนะผู้ละแสนสองสามแสนเบิดบ้านนะ
มันก็
สี่
ใช่
น่าจะถูกเพราะมันสามตัว
หมู่บ้านเออ
สามตัวเนาะ
ด้วยเนาะ
3ตัวประกาศออกไมค์เลยนะครับ
อันเป็นงานบวงสรวงมันบ่ค่ะโอปอ
ประกาศออกไมค์เลย ใช่ แล้วท่านว่าท่านจะทำพิธี เชิญปู่เนี่ยขึ้น เขาเรียกว่าขึ้นอะไรขึ้นหอ
ขึ้นหอ
ขึ้นหอ
เพิ่นอยากได้หอเพิ่นเลยมาบอกเลข
ท่านจะทำพิธีขออีกรอบนึง
อ๋อ
เออ
ครับ
งวดวันที่2พฤษภาคมนี้ยังบ่ทันได้บ่ครับ
2 พฤษภายังเลขผีสิงยังไม่ทันได้
ครับ
แต่ว่าเลขสูตรของแม่ปันนะเลขหางหมาเนี่ยได้แล้วนะครับ
เลขหางหมา
สูตรหางหมาท่านเรียกว่าสูตรหางหมา
ครับ
สูตรนี้ของแม่ปันที่ว่าถูกจน
ซื้อรถนะ
ดาวรถให้หลาน ไม่เป็นจะว่าเงินสดนะคือว่าท่านบอกว่าดาว
ครับ
ในสูตรนี่
หมด
4ประตูให้หลานขับเลยให้ส่งเอา
โอ
ใน้สูตรนี่
ดาวก็ประมาณ 2-3 แสนนู่นแหละครับ
ครับ
คนแก่เนาะคนแก่ทำสูตรโอ้ยดาวรถให้หลานเนี่ยถือว่าไม่ธรรมดานะครับ
แม่น แต่ว่าสูตรเล่าเขาบ่จ้าว่างั้น
เข้าครับเข้า85
ครับ
ครับ อันนี้ของงวดที่แล้วเนาะนี่บางท่านอาจจะไม่เห็นนะครับ
ครับ
อาจจะไม่รู้ว่าผีสิงนี่คืออะไรนะครับอันนี้
ครับ
โอ้ 272
คืองวดก่อน
ครับ
272ของแม่ปันนะครับ
สอง
อุ้ยดังครับตอน
โอ้นี่คือที่มา อันนี้คือที่มา
คือที่มานะครับ
เฮ็ดจังได๋ก็ถือก็ดีเนาะ
แต่ว่าเราโชคดีตรงที่ว่า ได้สองเด้ง
ครับ
สองเด้งตรงไหนคือ หนึ่งได้เลขผีสิงสองได้เลขจากปู่เดิมปู่เดิมนี่คือต้นตำรับ
เอาเลขได้เด้
อาจารย์ที่เป่ากระดาษ
เออ
ครับ
เพิ่นนัดเป่าอยู่เด้เนาะ
ครับ
ใช่ท่านธุดงค์มาจากทางภาคใต้นะครับแล้วทีนี้ท่านไม่ได้ทำนานแล้วท่านจะกลับมาทำให้ดู เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจท่านว่าอย่างนี้เนาะ ปีหนึ่งอ่ะถูกอยู่16งวด
ครับ
สำหรับเป่ากระดาษแต่ว่าจะให้งวดเว้นงวดท่านว่าอย่างนี้นะ
ครับ
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะครับจะพาไปนะครับปู่ประเดิมนะครับผม วัดที่วัดปู่คำพอง รูปเหมือนท่านนี่แหละครับ
อยู่ไกลไหม
อยู่ไม่ไกลครับผมอยู่
คำม่วง
แถว
บ้านคำม่วง
บ้านแถวชัยวานแถวนี้นะครับ
แถวอำเภอไชยวาน
ครับผม อยู่ไม่ไกลนะครับ
ครับ
อุ้ยดังดังครับตอนนี้กำลังดังมากเลย
กำลังฮือฮาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ก็ วันนี้ก็เป็นสูตรนะครับเป็นสูตรของแม่ปันนะครับงวด เมื่อกี้เข้า8558วันนั้นก็ ไปต่างประเทศเข้าต่างประเทศอยู่นะครับของคุณแม่นะครับ
ครับ
ไม่รู้ว่าคุณแม่อยู่หรือเปล่านะวันนี้เนาะ
เพิ่นอยู่บ้านพี่สาว
เออ
เดี๋ยวลองโทรก่อนไม่รู้รับสายไหม
ครับ
เลขผีสิงนี่ต้องรอดจากปากแม่ปันก่อนแม่นบ่ครับว่าสิได้เมื่อใด
ก็คือมันมีสองอย่าง
รอให้ทำพิธี
ครับ
ถ้า
แม่หวัดดีค่ะ
มาฟังแม่ปันดีกว่ามาเบิกทรัพย์มาคุยกับท่านนะสวัสดีครับแม่
ถามดูแม่ ถาม เลข
เออ
แม่อยู่ไสครับเนี่ย
อยู่บ้านสามน้องกู
บ่กลับบ้านง่ายบ่
จากว่า
เอ้า
ไม่บ่
หลายบ้านเนาะก็ลืมเข้า
เสียงบ่มันไอ
ครับอยู่มีหลายบ้านป่ะแม่
ว้ายสามบ้านละแม่
โอ้
61แม่ออกตามเล่า
ครับ61แม่ออกตามลาวครับแม่
เนี่ย
ครับ
นี่ก็เลยก็อ้างออกตำราสิ
ครับผม
เออตำรามันก็จะออกตำไทยก็เตาวันละ
ว่า
เออ
เอ้ยตอนนี้ก็อยู่บ้านพี่สาวเหรอครับคุณแม่ครับ
เออแม่ก็สิกลับมื้อนี้แล้วจังไงก็กลับแล้วฮะ
โอ้เดี๋ยวสิไปหาอยู่บ้านเด้อ
เดี๋ยวจะไปหาอยู่บ้าน
มื้ออื่นมื้ออื่นว่าน่ะ
โอ้ยขายได้สักคนแน่ขาย
เลขผีสิงได้ไป
แม่แล้วเลขผีสิงได้ยังครับแม่ครับ
บ่มันบ่ให้ง่ายดอกมันมาจังซี่บักหลา
เออ
อันมันมาไปเอิ้นผี
เอ้า
ผี
ไม่ให้เอิ้นผีใช่ไหมแม่ให้เอิ้นว่าไงครับแม่
นี่เอิ้นเทพตัว
เทพใช่ไหมครับเทพสิงห์เหรอครับ
โอ้
เออเทพเพิ่นลงมา
ครับ
โปรดไอ้ เทพเพิ่นลงมาโปรดกาย
ครับ
เพิ่นบ่มักเพิ่นบ่ชอบเพิ่นเครียด
อื
อ๋อเพิ่นเครียดครับว่าผีสิงนี่เพิ่นเครียด
ม อันเอิ้นปู่คำพ้องได้บ่
เอิ้นปู่คำพองได้ไหมครับแม่
ผู้กำพ้องนี่ได้
โอ
เพิ่นเป็นที่
อื้
เอาออกปากเพิ่นเลย
มว่าจั่งซั้น
ฮะ
เพิ่นมาก็ออกปากให้พูดกันว่านี่เพิ่นบ่ให้ว่าเพิ่น
เอาเอาเอาติ
แม่จำถึงมาบอกแม่เฮียน
โอ้แม่จำจนมาบอกแม่อยู่บ้านเลยบอกครับ
ตั้งกล้อง เอาบ่สิตั้งกล้องให้เอาบ่
เพิ่นมาบอกแม่อยู่เฮียนว่า
บอกว่าไม่ให้เรียกผี
ผู้ใดบอกแม่
แม่จำแล้ว
แม่ปัน
ว่า
อ๋อเพิ่นมา
แม่เพิ่นรู้แล้ว
เข้าแม่จำบ่
เพิ่นรู้เพิ่นขึ้นศูนย์เพิ่นถึงมาบอกแม่อยู่เฮียนเลย
โอ
แม่
อืม้
มันจะว่าบอกแบบนี้
ไปขอสัมภาษณ์แม่จำได้บ่
เป็นต้องมานี่เพิ่นเป็นเทพเอิ้นผู้ท้องนี่ก็ อันประมวลแล้วเพิ่นบ่เป็นเทพเพิ่นบ่ได้เป็นผีเป็นสาง
โอ้ครับผมครับผมโอ้ทางช่องก็ไม่รู้นะแม่เนาะ ก็ผีอย่างเดียวละผีสิงคนนั่น <laughs> เป็นยังไงแม่เขาถูกกัน สี่หมู่บ้านเลยบอกแม่
เออ
เขาถูกหลายป่ะแม่
หลาย
ว่า ทำยังไงถึงจะได้ไปเนาะอยากคุยกับแม่จำจังเลยครับนี่เขาถูกกี่แสนแม่
เขาถือจักแสน
โอ้ยถือหลายแสนเจ้า ผู้ละ500,000ละมีผู้หนึ่งอันเจ้าผู้ใหญ่เพิ่นเนาะอันเพิ่นก็ด้วยเพิ่นถือมาตลอดประมาณใดใจว่า
ครับ
เดี๋ยวเราก็เสียล้านมันเสียล้านมันไป700,000ลูกเอ้ย
โอ้เสียลานมันแล้วนี่เนาะ
บอกแห้งแม่บอกแห้งเนี่ย
โอ้เสียลานมันถูก700,000
อ้าว
ทำไมเขาไม่บอกเลยเนาะเสียลานมันเนี่ยเนาะ
นี่นะ
เออ
เขาเรียกว่าคนผีเด้อ
ครับผม
คนศูนย์ออกปากไม่จำเลย
โอ้ต้องเรียกว่า เทพ
ทอง
ฮะ
เอิ้นว่า
ปู่คำพอง
เทพคำพองนี่มันเป็นเทพมันบ่ได้เป็นผี
เทพปู่คำพอง
ครับผมครับผม
แม่จำเพิ่นมาบอกแม่อยู่เฮียนเลยเนี่ยเพิ่นสูงอยู่เฮียนเพิ่นก็ตั้งจ้า
โอ้ ครับ
เพิ่นบอกง่ายดอก
งวดนี้ท่านจะให้อยู่ไหมครับแม่
หาอยู่แต่ว่าจะยามไหนดอกกับคุณละอันมาไปคือเก่าพุ่นล่ะเพิ่นบ่บอกง่ายดอก
ครับ
เพิ่นให้ก็คือได้เพิ่นบ่ให้ก็จำเป็นเนาะล่ะ
ครับผม ถ้าไม่ให้ก็สูตรแม่นี่แหละเนาะแม่เนาะ
เออเขาบ่ให้ก็คือแม่แล้วก็ค่อยไปซั่นล่ะค่ะหาเดี๋ยวมันเข้าลูก
สูตรอะไรแม่
ซื้อหางหมา
<laughs> สูตรหางมา
คือหางมา
สูตรนี้ไอ้ที่ว่าออกแล้วให้หลานใช่ไหมครับนี่
เออเออ
โอ้คักเนาะแม่เนาะเฮ้ย ก็มีอยู่ ทีมงานอยากไปสัมภาษณ์คุณแม่อยู่นะครับผม
โอ้ยอันแม่สิอีกสักอยู่นี่ละจักหน่อยนี่ก็ ไปแล้วลูกหลานเดี๋ยวนี้เขาก็กำลังจะออกไปหันไปนี่คนอยู่นี่เขาจะออกไปให้ไปกู้
ครับ
ให้ไปกู้เขาบุมบัมบุมบัมไม่ใช่เขาก็ต้องแต่งของ
ถามได้นะครับผมถามได้นะ
บอกถามเลย
อื
บอก
ม
คุยเลย
อ๋อแสดงว่าแม่จำมาบอกแม่ว่าไม่ให้เรียกผีเนาะแม่เนาะ
เออว่า
ให้เรียกว่าปู่คำพองเนาะ
เออเรียกว่าปูคำทองอย่าไปเรียกเป็นผี
ครับ
ว่าซะ
อืมเดี๋ยวเพิ่นจะไม่ให้เลขนะแม่เนาะถ้าเพิ่นเครียด
เพราะว่าบ้านนี้เออบ้านนี้กับบ้านแม่คักๆเนาะบ้านเกิดแม่ของแม่มันหมดจากกันเมื่อกูหลังคาเฮียน
ครับผม ครับผม
หมดจากกันเมื่อกูหลังคาเฮียน กับแม่
ที่ว่าจะตั้งรถเขียวไอ้อะไรนะอะไรเขียวๆนะแม่
ยักษ์เขียว
ยักษ์เขียวยักษ์เขียว
เออเขาจ้างไหมครับงวดนี้
บ่เพิ่นว่าเพิ่นสิบ่เฮ็ดใหญ่ดอกว่าซั่นรอบนี้บ่เฮ็ดใหญ่คือเก่า
อ๋อ
บ้านอีกสังคมแม่จำเพิ่นว่าเนาะ
ครับ
เพิ่นบ่เฮ็ดใหญ่ดอกรอบนี้ว่าซั่นเฮ็ดธรรมดาธรรมดาเฮาซะก่อนหั่นนะ
ครับ
เขาเจ้าก็สิเอาของเพิ่นไปเรื่อยๆนั่นล่ะก็สิได้เพิ่นให้ไปเรื่อยๆนั่นล่ะสังเกตเบิ่งนั่นน่ะ
ครับผม
อารมณ์เพิ่นดีอ่ะ
<laughs> อ่ะปู่อารมณ์ปู่ดีใช่ไหมครับแม่
เออครั้งนี้เพิ่นเสียใจจักหน่อยสิมาไปออกปากแม่จำมาบอกแม่เนาะ
โอ้ว่าไปเรียกท่านว่าผี
เออว่าให้เรียกสั่นมาสั่นเพิ่นว่าเด้
ครับ
เพิ่นเป็นเทศผู้แม่จำเพิ่นก็ได้หลายเด้เพิ่นได้ผู้ละแม่ก็รู้ในผู้ละ200,000 300,000ผู้นี้แม่จำเพิ่น
โอ
บ่ได้
้ ท่านไม่ให้สัมภาษณ์เหรอครับแม่ ท่านให้สัมภาษณ์ปะ
บอกบอกบอกเพิ่นบ่ให้สัมภาษณ์ไปเลย
ว่าแต่ท่านให้เลขอย่างเดียวใช่ไหมแม่
เพิ่นบ่อยากดังแฮงเพิ่นว่าเพิ่นบ่อยากดังแฮงคอยกินคอยกินคอยไปเพิ่นสิให้ลูกให้หลานร่ำรวยคนหลายๆแต่ว่าคอยเป็นคอยไปเพิ่นบ่ให้สัมภาษณ์เพิ่นเพิ่นว่าจังซี่
โอ้ อ๋อแต่ว่าท่านจะให้เลขอย่างเดียวใช่ไหมครับแม่
เออเพิ่นบ่อยากดังแฮงเพิ่นอยากอยู่ไปเรื่อยๆจังซี่ล่ะเพิ่นว่าเด้นี่แม่จำเพิ่นว่า
ครับ
อืม
อืมอันนี้ก็เป็นแม่ปันนะครับผมแม่ปัน
เออเอออันนี้แม่บอกจากปากแม่จำเด้อนี่
ครับผม
เพราะว่าแม่จำมาหาแม่เด้
ครับ โอ้ผมก็ไอคนเขาถูกกันหลายเนาะแม่เนาะ
เออ
สี่หมู่บ้านเลยเหรอแม่
เออสี่หมู่บ้าน
สี่หมู่บ้านนี้ถูกหมดเหรอครับ
เออนั่นล่ะผู้ซื้อบ่ถือได้ผู้ว่าซื้อหั่นล่ะ
<laughs> บ่ถือแต่ผู้บ่ซื้อ
ก็แม่นว่าเขาถือว่าซื้อซื้อทั้งหมดแม่ก็ซื้อแม่ก็บ่ซื้อไอ้นี่ไปใส่ตอนนี้
ครับ
ก็บ่ซื้อน้ำเพิ่นก็ยังบ่ซื้อก็เห็นได้ยินเพิ่นเล่าให้ฟังเป็นผู้ ไปโพดไปอัน
ครับ
ไปวัดหาเพิ่นนั่น เพิ่นอีหยั เขาจะว่าจังมันไม่มีหยังมาปิดปากปิดคอเป็นว่าชื่อขนาดคนละคนเนี่ยลูกสาวขายเลขก็คักกับบ่ลงเอาบัดออกแล้วเสียดายขวดดินขวดตัวนี้ มันก็เป็นแค่หลวงของคนไงล่ะ
ครับผม
ที่มันรวยพร้อมกันมันรวยเด้
อืมแมนอยู่ครับแม่
ดวงไผดวงมัน
ไอ้272นี่คือท่านประกาศออกไมค์เลยใช่ไหมครับแม่
เออประกาศออกไม่แล้วอย่างล่ะ
หางเดียวเลยนะครับเนาะ
หางเดียวโคโลเนาะมันก็ได้หลายถึงอยู่ไส
โอ้ แต่งวดนี้ยังไม่ได้นะแม่เนาะสำหรับเลขปู่คำพองเนาะไม่ใช่ผีแล้วนะครับ
เออมันจะดี
ครับ
แต่ลูกลบบาไม่โหลดบาทนี่ว่าผี
ครับก็คือลูกก็ไม่รู้นะแม่เนาะก็เลยเปลี่ยนก็เปลี่ยนใหม่นะแม่เนาะเป็นปู่คำพองเนาะ
เออผู้เขาฟังคนก็เข้าใจคนก็หายเอาดิหลังเกียดอ่ะ
แม่นอยู่ครับแม่เดี๋ยวท่านไม่ให้อีกสามตัวสองงวดติดเลยนะท่านให้เนาะแม่เนาะ
เออ
อืมแต่ว่าสูตรหางหมานี่ยังพูดได้เหมือนเดิมนะแม่เนาะ
เอออันนี้มันมีปัญหาตรงนี้ มันเป็นอันเทพมันเป็นผี
ก็คือสูตรแม่ก็มี61 71 81 91แล้วก็01นะแม่เนาะ
มันออกอีหยังแต่แท้ละบัดนี้แม่ก็เลยเบิ่งคลิปได้ข้ามมวนตะน้ำหลานเนี่ย
มันออกอะไรนะครับ วัน
61
6
227 5116
51
มันออก
16
16ครับแม่
นี่
ครับผม
โอ้ยเนาะ
โอ้ยแล้ว
เดี๋ยวลูกจะไปตามสูตรสามตัวแม่นะครับทีนี้
เออจะคอยมาเอาให้แม่ใจเย็นๆก่อน
ครับ
เนี่ยผ่านบ้านผ่านเนี่ยใจเย็นๆก่อนจะมาเอาอันนี้เขาเอาเนี่ยมันเอาดิจัดมือได้แก่มาได้บอกไม่ต้องเอาส่งข่าวมามาสิมาสิได้เจ้าได้เจ้าสิได้มันจัดมันผูกแขนลูกแขนหลานเนี่ยนะเขาว่านะ
ครับ
มันนึกว่าวันที่1ที่2นี่เนี่ยก็ไม่รู้